EP 2
เอ้ย มันยังไม่จบเว้ย
เฮ้ย
ยังไม่จบเว้ย
ผู้กำกับอ่ะ โอ้ยมันนั่ง
ผู้กำกับ
เย้ มันตาย
You win you win
เอ๊
นุ
หนู
แกนั่นแหละ
โอ้โห
เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมมันยังไม่เปลี่ยนโลก มาเปลี่ยนโลกทีหลังได้ไอ้คอมบ้า
คอมกับเล่นโทรศัพท์เล่นโทรศัพท์มันง่ายกว่าไหมวะ
ไม่อะเล่นโทรศัพท์มีความซับซ้อนแต่ไม่แหลก เล่นบนคอมไม่ซับซ้อนแต่แหลก
เฮ้ย ได้รับตัวใหม่
ตัวพิเศษเพราะเกม อันนี้มันเป็น achievement นะ เอ้ยไม่ใช่ เป็นตัวละครพิเศษ เลือกแถบของแกดิ ว่าจะเอาแถบไหน ตอนนี้เลเวล14แล้ว
โอเค
โอ้ยเลเวล4แล้ว
โอ้โหอีกอันหนึ่ง400
แจกโค้ดดิไหม
เฮ้ย แมวออกจากกล่อง What the แมว
เดี๋ยวกันนะ ขอดูก่อนว่าลืมโค้ดยัง
อารีโบม
ขอแป๊บหนึ่งไม่ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะ
เลออะไรของเราวะ ขึ้นไปชั้นบน
แจกโค้ดดีไหม
เกมไซตามะ
แจกโค้ดดีไหม
แจกดี
อ่ะ โอเค พิมพ์ตามเลย
วันนี้ผมจะแจกโค้ดนะครับ
โค้ดพิเศษสำหรับเกมนี้
โอเค
ละมั้ง
ใช่
ไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่าเลยลืมแล้ว
Hero
หรือว่าฮีโร่ Xbox
BOX
ไม่รู้ว่าพิมพ์ผิดหรือเปล่า เย่
เย้
จำได้แค่นี้ส่วนอันอื่นก็ไปหาดูเอา
โอ้โห พิมพ์ตามนะครับ หรือ stop คลิปก็ได้นะครับ
อาจริงมีอีกนะแต่ลืม
แล้วโค้ดมันใช้ไว้ทำอะไรวะ
โค้ดเหรอ อ๋อ มันเอาไว้เอา skin พิเศษ อ่ะ แกสามารถกดไปที่ตัวละคร กดไปที่ไอ้รูปปุ๊บถาดสี กดดีวะ แล้วก็เลือกนี่
โอ้โห
หรือแกจะเอาให้เป็น Xbox ทุกตัวเลย
โอ้โห อีกบอก
หรือจะให้เป็น Xbox ทุกตัวเลย
หมดเติมแมว ก็วันนี้ก็จะมาต่อสู้อีก วันนี้ก็ขอตัดคลิปแป๊บนึง
โอเค กดหยุดคลิปและตัด
ดิงกาเลียน เลบิโอซาพรีบ ปัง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 เร็ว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 
เลือกออก เลือกโหมด เลือกโหมด normal
ทำไมเรามาอยู่ที่อื่นวะ เป็นขี้อะไรของกูวะ
normal กันเลยสิครับ เลือกโหมด normal สิครับ เอ้ย คนเทพ
อันนี้คือแม่น้ำที่มันจะลงไปใช่ไหม
ใช่
ได้
จุดเริ่มต้น จุดที่มันจะ spawn
ยังมีตัง80
จุดที่มันจะ spawn คือพีระมิด
แตนบาร์
นี่คืออะไรเนี่ย ลืมชื่อ
โอ้โหเอ็กบอก
พีระมิด พีระมิด ลิมิต มันออกเสียงว่าอะไรวะ ปาลิมิต
อ๋อ ไอแมปนั้นเขาเคยเล่นอยู่นะ
เอาเพิ่มอีกตัวหนึ่ง ติดติด ปิดปิดปิด
ทำไมของเอ็มมันต้องเป็นสีฟ้าด้วยวะ
อ๋อเขาไปหาโค้ดมาแต่เขาลืมโค้ดแหละถ้าอยากหาก็
เออ
ไปดูใน YouTube เอานะจ๊ะ เพราะลืมแล้วจ้ะ เดี๋ยวก่อนนะอะไรเนี่ย
What the fuck
ดูลมควัน ไม่ได้ใช้ผลปีศาจ
กวนประสาทเนี่ย
ไม่ได้ใช้ผลปีศาจทรายใช่ไหม
นี่ ไม่เห็นเท่เลยอะ
แล้วแกจะออกไปนอกเขตแนวเลย
ว้าวว้าวฟ้าวานาเขตถ้าใครมานี่รุมกระทืบเลย ไม่ได้ช่วยเลย
มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรนอกจากทำให้มันดูสวย
เฮ้ยเดี๋ยวจะมี EP 3อีกไม่ช้านะครับ ก็ ขอ ตัวตีเขาไปเป็นมะลิกิงกองสารน้องกองแกงมนุมแนงมามาลองปองแฟงงงงง
YouTube เก็บลิขสิทธิ์เลยเก็บลิขสิทธิ์เลยเก็บลิขสิทธิ์เลย
ลิขสิทธิ์แตกละ วันนี้ก็
อย่าลืมนะลิขสิทธิ์น่ะลิขสิทธิ์นะ
วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้เยอะๆ
ยังไม่ เดี๋ยวยังไม่จบ
ขอประมาณ 1,000 ไลค์ก็พอนะครับ
10 ไลค์ก็พอแล้วมั้ง
โหยน้อยเกิน
อ่ะ
ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
100ไลค์กับผู้ติดตาม 10คน
สวัสดีครับบ๊ายบาย โอ้ย